อ้ายเสน่ห์ก็บอกคุณยายสวัสดีครับ จากอ้ายเสน่ห์เนาะค่ะเนาะ <chuckles> เอ้ย ไป ๆ ๆ สิพาลงแล้วบัดทีนี้ คุณนาย คุณนาย คุณนายตื่นสายบ่ ตั้งชื่อให้คุณนายยี่หุบนั่น ยาย เจ้าอย่าไปเอิ้นคุณนายตื่นสายนี่มันชื่อม่วนโพด เอิ้นคุณนายยี่หุบ <chuckles> คิด คิด คิดจะให้สวัสดีครับ อ้ายเสน่ห์ อันคิดจะให้นั่นน่ะ อั่น คุณยายไพเด้อ เจ้าหัวขวัญอิหยัง หัวขวัญชื่อ ข้อยตั้งชื่อให้น้องสาวข้อยติ เจ้าก็คิดเบิ่งแหน่ อั่น จักโมงจักยามแล้ว หาก็สิลุกออกจากที่นอนพะนะ ข้อยก็สิตั้งชื่อให้คุณนายยี่หุบนี่แหล้ว เออ น้องสาวข้อยคนนี้เดะ มีแต่ชื่อดีดีเดะข้อยตั้งให้ คันเอิ้นบ่ขึ้นเวทีน่ะข้อยก็บอกเลยเด้อ มา ๆ ๆ ๆ อีหล่าซั้นดอก เจ้าฟังให้ดีเด้ออ้ายเสน่ห์ ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วเร็วอีหล่า คำแพง คำแพงหีอ้าจงโปงว่าซั้นว่า <laughs> ลงท้ายเดะนั่น ลงท้าย <chuckles> คุณนายตื่นสายอ่านดีดี อ่านดีดีว่าซั้นว่า <chuckles> พู้นน่ะอ้ายเสน่ห์ อั่น โอ๊ย ตายแล้วน้องบัวกูมีแต่ชื่อดีดีตั้งให้ซั้นดอก <chuckles> เอาแม่นิว แม่นิว อั่น มีอิหยังแหน่ในงานลอยกระทงแม่นิวจ๋า เจ้าอธิษฐานอิหยังแหน่ เจ้าบอกข้อยแหน่ ตื่น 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 ตื่นบ่าย ตื่นบ่ายว่าซั้นว่า อ่านดีดี เอ้อ อ่านดีดีว่าซั้น ตื่นบ่าย ตื่นบ่ายว่าซั้นว่า ตื่น เอ้า บ่แม่นตื่นสาย โอ้ ตื่นบ่ายว่าติ ตื่นบ่าย โอ้ <chuckles> อ่านดีดี อ่านดีดี เอ้า โอ้ ข้อยนี่ มันคิดไปจั่งใดล่ะฮึ เขาเขียนมาแนวหนึ่งก็ไปอ่านแนวหนึ่งนี่ฮึ อธิษฐานขอให้รวยอย่างเดียวจ้าคุณสุ ว่าซั้นว่า รวยอิหยัง อั่น คำว่ารวยอย่างเดียวนี่มันก็มีหลายรวยเดะ เออ รวยเงินรวยทอง เออ รวยหนี้รวยสิน <chuckles> รวย รวยผู้บ่าวจั่งซี้ เออ <chuckles> เจ้าต้องบอกให้เบิดเด้อ บ่ซั้นเพิ่นให้บ่ถูกเดะ สิบอกก่อน อั่น แม่นิว <chuckles> เชียงใหม่คึกคักมากเลยค่ะ ใช่ไหม ๆ งึด ๆ ๆ ๆ นาย ๆ ๆ ๆ ว่าซั้นว่า <laughs> แม่นิวอุดปากว่าทำอะไร <laughs> เบิ่ง อ้ายเสน่ห์หัวอาก ๆ ๆ ๆ มาอีกแล้ว <chuckles> เอ้า สิพาลงอีหลีเด้อ ยี่สิบ นาที บัดทีนี้ว่าสิเอา สิบห้า หมู่บัดเข้ามาอะ ขอให้รวยเงินรวยทอง ว่าซั้นว่าจ้า ว่าซั้นว่า แม่น ๆ ๆ ๆ อธิษฐานให้เบิดเด้อ ก็บอกขอให้ ขอให้ลูกรวย ร รวย ๆ เด้อ อันรวย ๆ นี่ เพิ่นก็บ่รู้เดะว่าสิให้รวยอิหยังแม่นบ่น้องบัว เออ โอ๊ย เริ่มสั่นแล้ว เริ่มสั่นแล้ว อยู่ข้างนอก อี๊ด ๆ ๆ ๆ พี่สิลงแล้วอี๊ด แม่นมาปานใดก็สิบ่อยู่เด้ออี๊ดเด้อ สิพาลง สิพาลง ยืนบ่ไหวแล้ว หนาว ๆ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  อืม โอ้ สงสัยเพิ่นมา เพิ่นโบกมือมาพร้อม มันก็สิแม่นบอก โบกมือย่อย ๆ มาแล้วว่าติ เออ เป็นจั่งใดสำบายดีบ่อี๊ด ใกล้สิฮอดเวลาเราก็สิได้พ้อกันแล้วเด้ออี๊ด เออ สิ้นปีนี้ก็สิเหลืออีกแค่ปีกว่า ๆ อั่น ปีหน่อย ๆ เอง ถ้าสิ้นปีนี้แล้ว จากเมื่อก่อนเราเริ่มต้นคุยกันใหม่ ๆ ว่า สาม ปีพู้นเดะอี๊ด เห็นบ่เวลา เวลาไวคือจั่งโกหกนี่ เออ คุณพี่ไพบอกว่า คุณนายตื่นบ่าย ไม่ใช่คุณนายตื่นสาย ว่าซั้นว่า โอ๊บ ไปบ่ายหยังล่ะน้องบัวฮึ คุณนายตื่นบ่ายว่าซั้นว่า ไปบ่ายอิหยังน้อบัดทีนี้น้อ บ่แม่นสองคนนี่ไป ไปจอบผู้บ่าวพ้อกันบ่น้อยายไพกับ อั่น น้องสาวฉันนี่ หือ แท้ ๆ แท้ ๆ น้องบัวไปเฮ็ดอิหยังมา เขาจั่งได้ไปตั้งชื่อบ่ายให้ หือ ไปบายอิหยังมาน้องบัวบอกมาซะดี ๆ อืม โอ้ ๆ จับ จับโทรศัพท์ก็สั่นแล้ว ยกมือ ยกมือค่ะ ยกมือสีชมพูขึ้นทุกคน สิพาไปแล้วค่ะ สิพาไปแล้ว บ่ไหวแล้วพ่อแม่พี่น้องแมว สองคนนี่ต้องไปพ้อของดีอิหยังแท้ ๆ ใช่ไหม